รอบนี้แหละ เมื่อกี้มีก็ไม่ลงภาษาแต้มลูกไม้ลงนี่กี่เกมแล้วนะ
ไม่ลง
เมื่อกี้มี
ก่อนได้เปรียบนะตอนเนี้ยอนาคตน่าจะเป็นก่อน ตอนนี้ต้องหายก่อน
ไม่ไปเล่นแต่พี่ เห็นว่าไอ้น็อตไปแข่ง เออ ไม่ได้กลับไปแข่ง ก็พี่ว่าจะเป็นรู้เลยนะ ไอ้น็อตกลับไปแข่ง
ชื่อออก
สอง
พี่รุ่นเดียวกับ พี่รุ่นพี่ เออ ออกกับพี่โต้งออกกับพี่เชษฐ์อ่ะ
ผมว่า จะให้เขาให้ตามไปเล่นแหละ งาน
ไม่ได้ บ้านพี่ไม่ส่งแล้วอ่ะเพชรบุรีแม่งไม่ส่งเลย
ไม่เคยส่งเลยสักแก้วเนี่ย
โอ้ไม่ส่งอ่ะ
สักแก้วไม่เคยส่งเลย สักแก้วผมไม่เคยส่งเลยผมอยากเล่น
ไม่มีเหรอ
มึงได้นี่พี่เขาหลังอ่ะ มาเช็คได้
ไม่ใช่สักแก้ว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 ย้ายไปบ้านได้ อยู่ที่ว่า มันจะมีตรงไหน
ถามเลยพี่เสืออยู่จังหวัดเลย
พี่เสือมันใต้อ่ะ
ไอ้สัตว์เล่นสุพรรณ
พี่บูมผมเนี่ยพี่บูมอยู่ไหน อยู่ปทุม
พี่เบสพี่เบสที่ไหน
ไอ้นี่เนี่ย เล่นขา
เปอร์อยู่ไหน
ไอ้คิวบ้านอยู่ลาดลีไม่แข่งลาดลีนะไปจันทบุรี
ปีเลยพี่คิวเล่นอยู่ นี่กูเจอมากูว่ากูสูงแล้วกูบอกว่ากระโดดแค่แบบยิงแล้วยิงฝั่งมา
บ้านปกติไม่
อาจารย์ตอนนั้นเก่งไง
ไอ้กูคนเดียว
ผมถ้าวัดกันผม คิวพี่เจแม่งแบบสู้เลย
ปล่อยให้ว่างไม่ได้ปล่อยให้ว่างไม่ได้ ไม่ใช่มันโตอยู่แล้ว
โคตรมาตรฐานนะมันก็ไม่เห็นท่ายิงเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยก็โดน
ไม่รู้ทำไงวะ
แบบเป็นโลก
ไม่รู้ทำไง
อันนี้เป็นคนหน้า
ก็ตีแบบตาแรก
ดีก็ดีดีกูจ่ายอ่ะ
มึงกับกูจ่ายชิ่งกันแล้ว
น้ำตาไหลเพื่อน น้ำตาไหล
งานก็
วิ่งอยู่นั่นแหละ
ต้องให้เขาเชื่อใจเรามากกว่านี้
พี่ดูกลางผม
สวยครับไปไป เรียบร้อย
พี่ดูกลางขาผมก่อนพี่
สามแต้มสามแต้มเรียบร้อยโอ้ โอ้ยตรงสวย
กินหลังไม่งั้นเราโดนกินหลังตลอด
รู้ไหมโดนฝั่งไหน <laughs> โดนแต่ข้างหลัง
ได้แต่มองเธอข้างหลัง เอานั้นหลุดไปข้างหลัง
กูได้แต่มองจากข้างหน้าไปข้างหลัง
<laughs>
เห็นเลยอ่ะ
ผมที่ยืนอยู่ตรงกลางผมก็ได้แต่ยืนยิ้ม
กูว่ากุมภา ว่าเรามีล็อกดาวน์ไหมกูว่าไม่มีล็อกดาวน์อ่ะ
ไม่มีหรอก
กูว่าน่าจะเป็นแบบ
ไม่กล้าล็อก
กัดคนมากกว่า
ถ้าล็อกก็เจ๊งอ่ะ
อาจจะจำกัดคน20 คนในสนามอะไรเงี้ย
เอ้ ย
แล้วก็เปิดประคองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
โดนตบนะฮะน้องบอลตั้งกล้องนะฮะโดนบล็อก <laughs>
เจ้าของช่องครับเจ้าของช่อง
เออ ที่แบบเนี้ยไม่เอามาออกไฮไลท์
รอบนี้
เออ นะฮะทำอะไรรีบทำนะฮะ
ไม่ได้ทำฮะ เวลามีน้อย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโอไมโควิด จังหวะนี้นะฮะส่งกลับคืนกลางมายิง3คะแนนไม่ลง เพื่อน rebound ได้ครับได้เข้ามาข้างใน cut in ส่งออกนอก เบอร์13ทำไง ไป
ดีนะมึงไม่เล่นกับกูจิ้มน้ำพริก
ฉีกซ้าย 3คะแนนไม่ลงนะครับพี่ไก่รับบอลได้ ไปแล้วบอล
บอลหาย
น่ะออกไปแล้วไอ้เหี้ย
เจ้าของช่องครับเจ้าของช่อง
เอานะน่าจะโดนทัชนะฮะ น่าจะโดนทัชเกิดขึ้น น้องบอลบอกไม่ยอมลูกนี้น้องบอลต้องได้อ้าวเสียบอลนะครับ ดูภาพช้าได้นะครับดูภาพช้าได้ เอาแล้ว45องศาทางขวา ตัดหลังมาลูกนี้ ทำจังหวะให้เพื่อนทรงมันโดนตัด บอลคุกคิกนะฮะ
เมื่อกี้เหรียญตกหาเหรียญอยู่
กดสามเหลี่ยมลูกนี้สามเหลี่ยม
หาเลย สรุปเมื่อกี้ใครออกพี่ไอ้บอลทำออกใช่ไหม
<laughs> ไปแล้วเปิดไกล
ไอ้ลูกเมื่อกี้บอลทำออกใช่ไหม
ใช่
มันจะไม่ใช่นะ
<laughs> ไปครับไปครับไปครับ <laughs> พี่ไก่ส่งบอล
โอ้
ยังไง
ต้ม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 
ปั๊มมาแล้ว พลังโปรตีน
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ ใส่ก้อยเลย
เกินไปเกินไป
เหมือนบอลจะออกนิ้วก้อย เอาลงนี่ลงลง เนี่ยดีมีที่นั่งแล้ว
เกินไปเกินไป